สวัสดีครับ วันนี้ Channel Beep Auto นะครับ ใครอยากได้ของดีนะครับ ก็ต้องคันนี้เลย เวลาจะซื้อรถ Chevrolet Cruze นะครับ สิ่งที่ไม่ควรมองข้ามเลยนั่นก็คือประวัติซ่อมบำรุงนะครับ อย่าซื้อแต่ว่ามันราคาถูกนะครับ รุ่นนี้ เพราะว่าเกียร์ชอบมีปัญหา ระบบน้ำชอบมีปัญหาปัญหาประจำรุ่นมีนะครับ ต้องคอยแก้ไข แต่อย่างคันนี้ทำมาหมดแล้ว เกียร์เพิ่งโอเวอร์ฮอนมา 38,000 บาททำที่ช่าง M สาย 4 เมื่อเดือนมิถุนาปี 68 นี่เองนะครับ ซึ่งรถคันนี้ผมซื้อมาราคาสูงกว่าท้องตลาดนะครับ เพราะว่าประวัติซ่อมถึงใช้อะไหล่ของแท้ รุ่นนี้อะไหล่ที่ต้องเปลี่ยนตามระยะนะครับ 1. ชุด timing 2. หม้อน้ำท่อน้ำต่างๆ 3. เกียร์เสื่อมตามอายุมีต้องทำแน่นอน ใครที่ซื้อ Chevrolet Cruze นะครับ แล้วเวลาถามคนขายทำอะไรมาบ้าง ถ้าเขาไม่มีบิลไม่มีประวัติอะไรให้ดู เตรียมเงินไว้เลย อนาคตโดนแน่นอน แต่คันนี้มีประวัตินะครับ แค่บิลก็เป็นแฟ้มก่อนหน้านี้เข้าศูนย์ตลอดนะครับ เพิ่งจะมาซ่อมอู่นอกช่างเชฟโรเลตเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมา รถคันนี้แค่ 2 มือเท่านั้น เลขไมล์แค่170,000นะครับ คันนี้นะครับ Chevrolet Cruze ปี 2012 1.8 LTZ ขอเตือนก่อนระวังโดนหลอกว่าเป็นตัวท็อป แต่จริงๆ ไม่ใช่ตัวท็อป ผมเห็นในตลาดเยอะมาก เพราะว่าผมศึกษาข้อมูลรุ่นนี้อยู่มาสักพักแล้วนะครับ บางคนบอกว่าเป็นตัวท็อป แต่ข้างหลัง ตรงนี้ไม่ใช่ LTZ แต่เป็น LS ไม่ก็ LT ตัวท็อปต้องเป็น LTZ นะครับ สภาพภายนอกสวยงามเลยนะครับ ตัวท็อปต้องเป็น LTZ เบาะต้องเป็นเบาะหนังแบบนี้ ไม่ใช่เบาะผ้า ถ้าเบาะผ้าจะเป็นตัว LS เป็นตัวเริ่มต้นนะครับ นี่ตัวท็อป แล้วก็มี push start โอเคคร่าวๆประมาณนี้ มาดูสภาพรถกันก่อนนะครับ เริ่มต้นที่ด้านหน้ากรอบป้ายทะเบียนเปลี่ยนให้ใหม่เชฟโรเลตสีโดยรวมสวยครับ 90% เลย ไฟหน้าใสๆครับ ไม่เหลือง อาจจะมีคราบเหลืองบ้างตามขอบ เล็กน้อย โดยรวมนะ ผมมองภาพรวมยังสวยอยู่ นี่ฮะ ตรงนี้มีขอบขอบขุ่นๆบ้างยังไม่ได้ขัด รถบ้านใช้งานคันนี้ผมขับไปเที่ยวพัทยามาแล้ว ขับตั้ง 7 วันนะครับ 7 วันนะ ที่ผมขับปีใหม่ ผมอยู่ยาวๆเลยขับนู่นไปนี่ รถดีไม่มีปัญหาอะไรเลย วันนี้จะมาแบ่งปันเพราะว่าขับเที่ยวเสร็จแล้วก่อนหน้านี้ไม่ได้ขายจริงจังอะไรนะครับ โอเค ภายนอกประมาณนี้ ไฟท้ายนะครับ สวยๆ เดิมๆ โอเค ตำหนิจะมีกันชนหลังนิดนึงเนี่ย มีพวก เล็กๆ น้อยๆ เนี่ย ขัดก็น่าจะดีขึ้น อันนี้ยังไม่ได้ขัดนะครับ เซ็นเซอร์ถอยหลังใช้งานได้นะครับ ปกตินะครับ ล้อเดิม คันนี้จะเป็นขอบ 17 เพราะว่าเป็นตัวท็อปนะครับ จะได้ขอบ 17 ยาง Bridgestone ปี 21 ยางดอกพอใช้งานได้ ยังเหลือใช้งานได้นะครับ ซีเรียสก็เปลี่ยนเอา ผมก็ขับทางไกลนิ่งดีปกติ เนี่ยสภาพภายนอก อาจจะมีตำหนิเล็กๆน้อยๆบางจุดนิดหน่อย โดยรวมยังสวยครับ กระจกหน้ายังเป็น กระจกเดิมอยู่เลยเนี่ย ให้ดูโลโก้ GM นะครับ ตรงนี้เป็นโลโก้ GM กล้องไม่ค่อยโฟกัสเลย นี่ฮะ โลโก้ GM เนี่ยเห็นไหมเป็นกระจกเดิมของ Chevrolet นะ ฟิล์มติดใหม่แล้วอันนี้ ฟิล์มสวยๆเลย ฟิล์มดำมืดหมด ไม่มีตำหนิ ใครที่อยากรู้ว่ารถคันนี้ชนหนักไหมจมน้ำไหมย้อนไปดูคลิปที่แล้ว ผมสอนดูรถด้วยคันนี้แหละ โอเคตำหนิมีตรงนี้ หลังคามีอะไรหล่นใส่เบาๆนิดหน่อย เล็กน้อยมาก ไม่มีผลต่อการใช้งานนะครับ ถ้าซีเรียสเดี๋ยวขับไปทำให้ นี่ครับ โอเคครับ ภายนอกประมาณนี้นะครับ เส้นสายตัวรถทุกอย่างเป๊ะ สวยงาม รถไม่เคยชนหนัก ไม่เคยจมน้ำ นะครับ นี่ครับ กระจกเดิมนะครับ มีโลโก้ GM ทุกบานหน้านี้ เนี่ย มีโลโก้ GM ทุกบานนะ จกเดิมๆเลยนะครับ รถเป็นรถอเมริกันนะ Chevrolet Cruze โอเคนะครับ ข้างนอกก็จะประมาณนี้ คือรถมันสวยเกินเพื่อนอะในราคาเนี่ย ขับไปไหนก็ยังดูดีครับ ผมขับแล้ว รู้สึกว่าเท่นะคันนี้ Chevrolet Cruze หน้าตามันสวยนะ มองยังไงก็สวย อันนี้ไม่ได้อวยนะครับ แต่อันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวของผมเอง คือจะหารถที่ราคาแบบ ราคาแค่นี้แต่หน้าตาดูดีแบบเนี้ย ยากนะในราคานี้ แล้วก็ยังดูใหม่ด้วย ยังดูไม่เก่านะครับ ยังดูแบบทันสมัย ยางตัวท็อปนะครับ Bridgestone Turanza T005A ยางตัวท็อป แล้วภายในนี่เขาสวยมากนะ ขับไปหาเพื่อนเพื่อนชมอะ <laughs> ว่าโอ้ยภายในสวยจัง เนี่ยภายในมันล้ำนะครับ อันนี้คือจุดหนึ่งที่ผมชอบมากๆ โอเคที่เหลือก็เดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องแล้วก็จะโชว์บิลซ่อมรถให้ดู ว่าแบบรถเขาทำมาถึงอะ เครื่องคันนี้เป็นเครื่องเดิมไม่เคยติดแก๊สนะครับ ไม่เคยติดแก๊ส 100% นะครับ แบตเตอรี่ใหม่ หม้อน้ำเปลี่ยนแล้ว ชุด timing เปลี่ยนแล้วนะครับ อะไรที่จำเป็นน่ะ มีประวัติเปลี่ยนจากเจ้าของเก่าแล้ว แล้วผมได้มาผมเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเลยใช้ ENEOS 5W40 นะครับ น้ำมันเครื่องสังเคราะห์แท้นะครับ ที่ผมเปลี่ยนไป เพราะว่าเจ้าของบอกเปลี่ยนมาแล้ว 6 เดือน ผมก็เอาแบบสบายใจเปลี่ยนไปเลยแล้วกัน นะครับ น้ำมันเครื่อง เสียงเครื่องยนต์ก็เดินดี เดี๋ยวให้ขยับไมค์ให้ดูครับ บางคนบอกเฮ้ยทำไมห้องเครื่องสกปรกจัง อันนี้ผมจะถ่ายให้ดู การดูรถนะ ดูห้องเครื่องแบบตอนยังไม่ล้างอะดี เพราะว่าบางทีมันมีคราบน้ำมันเยิ้มอะคุณไม่เห็นนะ ถ้าเขาล้างมาจะดูยากขึ้น อันนี้ผมถ่ายแบบผมไม่ได้ล้างนะ ให้ดูเลย ไม่เคยต้องเติมเลยนะหม้อน้ำผมเปิดดูระดับ ไม่เคยลดไม่เคยหาย น้ำมันเครื่องก็ไม่หายไม่ขาด เครื่องดูแห้งเลยนะครับคันนี้เครื่องดูแห้งๆเลย บอดี้ตัวถังก็เดิมหมดนะครับ ไม่เคยชนนะครับคันนี้ กุญแจรีโมท อันนี้ใส่เคสซิลิโคนอยู่ มีให้2ดอกนะครับ มีให้2ดอก ไม่ต้องใช้ไขนะ อันนี้ แต่ว่าก็มีระบบไขให้ เป็น push start นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมารีวิวกันแบบเริ่มต้นแบบละเอียด ประตูล็อกได้ทุกบาน ตั้งแต่ผมใช้งานมาไม่เคยมีอาการสตาร์ทติดยาก สตาร์ทติดช้าใดๆทั้งสิ้น จิ้มทีเดียวติดตลอด แบบนี้ไฟขึ้นครบ หน้าปัดไม่มีไฟโชว์ใดๆทั้งสิ้นนะครับ ไม่เคยมีปัญหาให้กวนใจเลยใช้งานได้เลยนะ อันนี้ไฟเตือนเปิดประตู ปิดปุ๊บ ไฟหาย เกจทุกอย่างใช้ได้หมด เข็มน้ำมันเข็มความร้อนวัดรอบความเร็วใช้ได้หมด หน้าจอสีสันสวยงาม ไม่มีตำหนิใดๆ เปิดไฟหน่อยจะได้แบบสว่างสว่าง โอเค ตอนนี้เริ่มมืดนะ ผมถ่ายตอนเนี้ย น่าจะ6 โมงนะ ตอนนี้เวลา วิทยุ ให้ดูสภาพ นี่ครับ สวยทุกอย่าง อาจจะมีปุ่มลอกตรงนี้เล็กน้อยนะครับ วิทยุใช้ได้ เดี๋ยวฟังให้ดู โอเค ตรงนี้ นี่ เห็นไหมครับ วิทยุใช้ได้ เพิ่มเสียงลดเสียงด้วย พวงมาลัยใช้ได้ ทุกอย่างใช้ได้หมด แต่ดัง ไฟเลี้ยว ปัดน้ำฝน ฉีดน้ำ น้ำฉีดกระจกใช้ได้หมดนะครับ เดี๋ยวเปิดแอร์ก่อน แอร์เนี่ยมันจะอยู่กันควบคู่กับวิทยุนะ นี่จอวิทยุ จอสวยไม่ลาย ไม่มีลายอะไรนะ ตอนนี้ 5:12 วันที่ ทุกอย่างสมบูรณ์นะครับ เปิดแอร์ให้ดูกดออโต้ นี่ก็จะขึ้นตรงนี้นะ หน้าจอ ทุกอย่างปรับได้หมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ผมลดอุณหภูมิให้ดู นี่ลดอุณหภูมิ ปรับความแรงพัดลม เปิดอากาศวน โอเค central lock ปลดล็อกกับล็อก เดี๋ยวดูกัน เดี๋ยวผมล็อกให้ดู ปลดล็อกนะครับ นี่ อันนี้ไม่ต้องใช้กุญแจสตาร์ทนะ ผมวางกุญแจไว้ในรถ แล้วก็กดปุ่มสตาร์ทได้เลย อันนี้เป็นสายที่ผมไว้ใช้เสียบมือถือฟังเพลงนะครับ ก็จะเสียบที่ตรงนี้นะครับ ข้างในมีช่อง USB ด้วย ตรงนี้ก็จะมีที่เสียบไฟนะครับ ที่เสียบไฟ นี่เกียร์ทุกอย่างสวยงามหมดเลยนะครับ ไฟฉุกเฉินใช้งานได้ปกตินะครับ ช่องแอร์ทุกอย่างสภาพสวย คอนโซลสวย คอนโซลสวย กระจกไฟฟ้ามาลองให้ดูเลย 4 บานเป็นออโต้นะครับ นี่ผมปล่อยมือนะ นี่ครับ กระจกเป็นออโต้นะ โอเค ประมาณนี้ทุกอย่างใช้ได้หมด ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับ ภายในเดี๋ยวจะรีวิวอะไรต่อดี ไฟเพดานติดครบ นี่ ไอตัวเนี้ยมีนะ แต่ผมถอดออกไว้ เพราะว่า Chevrolet Cruze อาการประจำรุ่นคือตรงนี้ชอบหลุด อันนี้มันก็หลุดเหมือนกัน ผมก็เลยถอดไว้นะครับ เป็นเรื่องปกตินะครับ ของรถ Chevrolet Cruze ซื้อเปลี่ยนเอาได้ ความร้อนตั้งแต่ผมใช้มานะ ไม่เคยขยับไปเกินนี้เลยนะครับ ไม่ถึงขีดตรงกลางด้วยซ้ำจะอยู่ขีดประมาณแบบ เหลื่อมไปซ้ายนิดหน่อยนะครับ ซึ่งดีมากๆ ความร้อนปกติ โอเค เหลือกระจกมองข้างยังไม่ได้รีวิว พับได้นะครับ อันนี้พับเลย กางออกได้ พับกับกางเป็นไฟฟ้า แล้วก็ปรับได้ เดี๋ยวผมปรับให้ดู สี่ทิศทางทำงานลื่นไหลปกติไม่มีสะดุด หารถสมบูรณ์สมบูรณ์แบบนี้ก็ น่าจะไม่ยากมากหรอก แต่ว่าบางทีมันมีประวัติซ่อม ไม่มีไงบางคัน ซื้อมาก็ต้องแบบลงเงินกับมันต่ออย่างนี้ครับ ก็อาจจะต้องเผื่อเงินนิดนึงนะครับสำหรับคนที่อยากจะเล่นรุ่นนี้ เพราะว่า รถรุ่นนี้มันอาจจะต้องการการดูแลมากกว่ารถญี่ปุ่นทั่วไปนะครับ อันนี้ผมต้องแจ้งอย่างนี้ แต่ว่าถ้าเรามีความเข้าใจนะครับ มีช่างที่ไว้ใจได้ผมมั่นใจได้เลยว่าคุณจะได้รถที่ขับดีกว่าเพื่อนแน่นอน ขับดีกว่า รถเจ้าตลาดรถยี่ห้อทั่วไปนะครับ เครื่องมัน smooth มากนะครับคันนี้มันจะแบบนุ่มลื่นเกียร์แบบลื่นๆ smooth ขับดีอ่ะบอกเลย แล้วช่วงล่างก็จะแบบ น้องๆรถยุโรปอ่ะนะสำหรับการขับขี่ ภายในคันนี้ถือว่าสวยนะครับ ภายในสวย เบาะหนังเดิมๆนะครับ บางคันไปหุ้มมาใหม่นะครับ แต่คันนี้เดิมนะครับ หนังจะมีความแข็งแล้วก็ เส้นสายการเย็บนะ ตะเข็บสวยงามนะครับ แบบนี้เลยนะครับ เบาะหนังเดิมๆ ก็จะมีตำหนิบ้างจากการใช้งานตามอายุ แต่โดยรวมผมให้ ก็ยังสวยนะ ดีกว่าไปหุ้มหนังอะไรก็ไม่รู้มาแล้วดูไม่สวย มาดูด้านหลังกันบ้างครับ คันนี้นั่งสบายอยู่นะ นี่ กระจกไฟฟ้าทุกบานใช้ได้หมด ตำหนิตรงนี้จะมีลอกๆ เป็นเขาเรียกว่าการประจำรุ่นนะครับ นี่ ข้างหลังน่าจะคนนั่งน้อย ยังสวยอยู่เลย เบาะหนังเดิมๆ มีที่วางแก้ว ภายในสวยเลยครับ หลังคาทุกอย่างดูดีมาก โดยรวมรถยังดูใหม่นะ รถยังดูใหม่อยู่เลย คันนี้มีของแถมอีกอย่างหนึ่งมูลค่าน่าจะตีว่าเกือบ10,000 บาทแล้วกัน ก็คือประกันชั้น1ใช้ได้ถึงกรกฎาคม69นะครับ อีกประมาณ7เดือน1ปีเขาคิดประมาณ 14,000นะครับ อันนี้ก็เหลืออีก7เดือนก็ มูลค่าก็เกือบหมื่นอยู่นะ อันนี้ ใครได้คันนี้ไปก็ ประกันชั้น1ด้วยนะครับ ถึงเดือนกรกฎาคม69นะครับ ให้ดูบิลที่ทำคันนี้มานะครับ บางคนบอกเฮ้ยพิมพ์เองหรือเปล่าโม้หรือเปล่า อันนี้ทำกับช่างเอ็มที่สาย4นะครับ ซึ่งช่างเอ็มก็มีแชทไลน์คุยกันอยู่ อันนี้ผมรับประกันว่าเปลี่ยนจริงนะครับ รายการทุกอย่างนี้คือเปลี่ยนไปจริงๆนี่ครับให้ดูชัดๆเลย ไล่ไป อันนี้เป็นอะไหล่แท้ GM นะครับ ราคาก็จะสูงหน่อย นะครับ อย่าไปเทียบกับของก๊อปนะครับ เพราะว่า อายุใช้งานน้อย อันนี้เป็นที่ลูกค้าเขาปริ้นมานะครับ ลูกค้าแบบจดไว้แล้วพิมพ์มา แต่ว่าอันเนี้ยผมถามช่างเอ็มคนที่ทำแล้ว ทำจริงๆนะครับ รายการทุกอย่างที่ว่า สำหรับใครที่สนใจ Chevrolet Cruze นะครับ ผมบอกเลยว่าคันนี้มีคันเดียว หายากและคันที่แบบว่าเจ้าของเพิ่งทำมาเยอะแล้วจะยอมปล่อยนะครับ ส่วนมากก็ปล่อยกันแสนกว่าเลยนะครับ ไม่ได้แบบถ้าแบบหลักหมื่นอย่างเงี้ยผมบอกเลยว่าหายาก ส่วนใหญ่อะจะเป็นรถที่แบบ เจ้าของ อาจจะดูแลไม่ครบทุกจุด แล้วก็ขายทิ้งจะเป็นแบบนั้นซะมากกว่า เท่าที่ผม ดูตลาดมา เพราะว่าตอนแรกอ่ะผมก็คิดจะซื้อ Chevrolet Cruze ที่แบบ ราคา 5-6 หมื่นอ่ะ แต่พอคุยกับช่างอ่ะ คุยกับช่างเชฟโรเลตหลายๆท่านนะ มาถึงอ่ะซื้อ 5-6 หมื่นอ่ะไม่มีประวัติอะไรมาเลยอ่ะคุณต้อง ชุด timing คุณต้องเปลี่ยนเลย เปลี่ยนของปลอมใน Shopee ก็ไม่ได้ เพราะว่าขับอยู่สายพานขาดเครื่องพัง นะครับ ก็ เปลี่ยนของแท้รวมค่าแรงอ่ะประมาณ10,000ประมาณช่างอันนี้ช่างมิตรที่สาย2ว่ามา ผมคุยกับช่างอยู่ประมาณ 2-3 เจ้า เพราะแบบ เราสนใจรุ่นเนี้ยเราอยากที่จะใช้ ตอนนี้เราก็ได้ใช้แล้ว ใช้มาประมาณเดือน2เดือนแล้ว ตอนนี้ก็คือ อาจจะพอใจแล้วได้เวลาขาย เพราะว่า ต้องหมุนเงินนะครับ ก็ถือว่าคันนี้ผมได้รถที่ดีมา และก็อยากที่จะ แบ่งปันเพื่อนๆนะครับ คันนี้ นะครับ อย่างที่ว่า ใครสนใจก็รีบเลย เพราะว่าหมดคันนี้ผมคงหาไม่ได้แล้ว ถ้าคันหน้ามาก็อาจจะแบบ อาจจะถูกกว่านี้ แต่ว่าประวัติซ่อมก็อาจจะต้องไป เริ่มไล่เก็บกันเอาเองประมาณนี้แล้วกันนะครับ ครับ ขอบคุณครับ
รีโมทอยู่เบาะซ้ายนะครับ
โอเคครับ ในส่วนของการขับขี่นะครับ คันนี้บอกเลยว่าไม่ต้องพูดอะไรเยอะ เครื่อง ดีเลยนะครับ ดีนี่คือดีจริงๆนะ ไม่ได้แบบ เหมือนพ่อค้าบางคนที่แบบ เครื่องไม่ดีแล้วบอกว่าดีนะฮะ เครื่องเกียร์คันนี้ดีสมบูรณ์เลยนะครับ อัตราเร่งทุกอย่างทันใจแรง นะครับ ไม่ดัง ไม่มีอะไรดัง ไม่มีควัน น้ำมันเครื่องไม่หายนะครับ น้ำหม้อน้ำไม่หายนะ ตั้งแต่ผมขับมา เปลี่ยนน้ำมันเครื่องไปเนี่ย ยังไม่ต้องเติมไม่ต้องอะไรเลย ก็คือรถ เอาเป็นว่าเครื่องใช้งานได้เลยนะครับ ในส่วนของระบบเกียร์คันนี้ไม่ต้องพูดอะไรเยอะ เพราะว่า โอเวอร์ฮอลใหม่แล้วเมื่อเดือนมิถุนาปี 68 38,000 บาทนะครับ ทำที่ช่างเอ็มสาย 4 นะ มีบิล ตั้งแต่ผมขับมาเกียร์ทุกอย่าง smooth เปลี่ยนนุ่มแรงนะครับ ไม่มีกระตุกไม่มีสะดุดเลยนะครับ รับรองว่าคุ้มค่าแน่นอน ในส่วนของช่วงล่างคันนี้ ตั้งแต่ตอนที่ผมได้มาคันเนี้ยดีทุกอย่างเลย ติดอย่างเดียวคือช่วงล่างข้างหน้ามีเสียงนะ แต่ผมก็ได้ทำการเปลี่ยนไปบ้างแล้วช่วงล่าง เปลี่ยนลูกหมากแหลกลูกหมากคันชัก ผมเปลี่ยนให้แล้ว แล้วก็ คันนี้ผ้าเบรกก็ยังใช้ได้นะ แต่ช่างบอกว่าเริ่มบางแล้วก็เลยเปลี่ยนไปเลยนะครับ อันนี้ใช้ของไอซินนะครับ เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไอซินเป็นลูกหมาก ลูกหมากแหลกกับลูกหมากคันชักใช้ของไอซิน แต่ว่า ผ้าเบรกใช้ของเบมโบเซรามิกแท้นะครับ ก็แพงกว่ายี่ห้อทั่วไปหน่อย แต่ว่า มันแพงกว่านิดเดียวอ่ะ ก็เลยเอาของดีไปเลยแล้วกันนะครับ ประมาณนี้ ตอนนี้ช่วงล่างก็คือเงียบขึ้นเยอะ แต่บางทีก็อาจจะมีเสียงบ้างตอนที่แบบ ถนนไม่ค่อยดีมีรอยต่อ น่าจะสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นโช้คที่เริ่มเสื่อมสภาพ เพราะว่าคันนี้ เมื่อ2ปีก่อนเคยซ่อมโช้คมานะครับ ก็คิดว่าอาจจะได้เวลาเปลี่ยนโช้คหน้า ซึ่งราคาโช้คหน้าก็จะอยู่ที่ต้นละ 1,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง ยังไม่ได้ทำ ก็แนะนำประมาณนี้นะครับ ในส่วนของรถคันนี้ ส่วนเบรกดีมาก แอร์เย็นฉ่ำเลยนะฮะ แอร์เย็นฉ่ำเลย ทุกอย่างก็คือพร้อมใช้ทุกอย่าง นะครับ ทุกอย่างพร้อมใช้ รีโมท2ดอก central lock ใช้งานได้หมดนะครับ วิทยุใช้ได้หมด ก็คือรถขับได้เลยขับทางไกลก็ขับดีนะครับเพราะว่าคันนี้ปีใหม่ผมขับไปเที่ยว7วันเลยติดต่อกันนะครับ มีแค่2วันที่ไม่ได้ขับคือ ไปจอดรถ ที่พัทยา ฝากจอดไว้ที่โรงจอดโรงที่เขารับฝากจอดรถนะครับผมไปเกาะล้าน2วันนะครับ คือถ้ารถมันไม่ดีจริงๆเนี่ย ผมก็คงไม่อยากจะเอาไปหรอกจริงไหมถ้าแบบรถเอาไปแล้วแบบจะมีปัญหา เอาไปจอดที่โรงจอดรถที่แบบเขาต้องเข้าไปข้างในต้องขึ้นลิฟต์อะไรไปเงี้ย เกิดตอนไปรับรถสตาร์ทไม่ติดทำไงแบบ เราก็ ไม่สบายใจแต่คันเนี้ยผมมั่นใจว่ารถดีพร้อมใช้นะครับ มั่นใจว่ารถดีพร้อมใช้ การขับขี่ก็ เดี๋ยวจะมีให้ดูคร่าวๆนะครับ แต่เวลาขึ้นลูกระนาดเนี่ยขับในหมู่บ้านเนี่ยช่วงล่างไม่ดังนะก็ปกติ มีอาการแค่บางครั้งนะครับ มีอาการแค่บางครั้งเท่านั้นเอง แต่รถขับดีนะครับวิ่ง100กว่าอะไรสบายๆนิ่งๆโอเคประมาณนี้ อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่หลายๆคนน่าจะเป็นกังวลนั่นก็คือ อัตราการสิ้นเปลืองนะครับของ Chevrolet Cruze จากการที่ผมใช้มานะครับ ตอนไปเที่ยวปีใหม่นะครับผมเติมน้ำมันไป 1,200 บาทนะครับ ขับ ไปกับพัทยาแล้วก็ขับเล่นในนั้นประมาณ 6-7 วันนะครับกลับมาน้ำมันก็ยังเหลืออยู่นะครับก็ผมคิดว่าส่วนตัวผมรับได้นะครับ คิดว่าค่าน้ำมันตกถ้าวิ่งทางไกลก็น่าจะตกกิโลละประมาณ3 บาทนะครับ ก็ไม่ได้กินมากนะแต่รู้สึกว่าวิ่งในเมืองจะกินกว่านะครับ อันนี้คือความเห็นส่วนตัวที่ผมใช้นะ ก็ยังประหยัดกว่า รถ BM Benz เก่าๆที่ผมเคยเล่นมานะครับถือว่าพอรับได้นะครับสำหรับผมแต่ท่านอื่นเป็นยังไงอันนี้ผมไม่ทราบเหมือนกันนะครับ อาจจะไม่ประหยัดเหมือนรถเล็กนะครับอันนี้ เทียบกันไม่ได้นะครับเพราะว่ารถคนละคลาสนั่นเองนะครับผม เป็นไงบ้างครับสำหรับ Chevrolet Cruze คันนี้ ถือว่าน่าจะได้ข้อมูลไปพอสมควรนะครับสำหรับใครที่เล็งรุ่นนี้อยู่ นะครับ ก็ผมก็ศึกษาข้อมูลรุ่นนี้มาสักพักเพราะว่าก็มีความชอบในรุ่นนี้อยู่นะครับ กะว่าจะซื้อมาใช้แต่ช่วงนี้ไม่ไหวแล้วจริงๆ นะครับมีค่าใช้จ่าย จะต้องจ่าย ก็ ขอปล่อยแบ่งปันไปให้เพื่อนๆนะครับคันนี้ในราคา 99,000 บาทเท่านั้นนะครับ 99,000 บาท แต่มีประวัติเพิ่งทำเกียร์มา 38,000 เหมือนซื้อรถ 60,000 เลยนะประมาณนี้ บางทีไปซื้อรถถูกๆรุ่นนี้ระวังนะครับคนขายทิ้งเยอะเพราะว่าไม่อยากซ่อม อันนี้เรื่องจริง นะฮะ คันนี้ ประวัติซ่อมสบายใจ ขอแค่ดูแลตามระยะ รับรองว่ารถขับดีกว่า รถยี่ห้อที่เป็น C segment เหมือนกันแน่นอนนะครับ แถมจ่ายน้อยกว่าด้วยนะฮะ ค่าซ่อมก็ยังไม่ได้แพงเท่า Benz BM ก็ยังถูกกว่า Benz BM เยอะ แต่เป็นรถเมกาที่ การขับขี่ feel ใกล้เคียงรถยุโรปเลยนะครับ ขับดีกว่ารถญี่ปุ่นนะ ผมขับแล้วรู้สึกเหมือนขับฟอร์ดอะไรพวกเนี้ยนะครับ 99,000 บาทนะครับ ก็ พร้อมใช้เลยนะครับคันนี้ มีรายละเอียดตามที่แจ้งเลยนะครับ สนใจติดต่อเบอร์โทรด้านล่างนี้นะครับ แล้วก็ LINE แอดตามนี้ มีบริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อได้เลยครับ สวัสดีครับ